ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Iggy นะกับบอดัมซึ่งมันเป็น combo ที่แบบว่าต้นเกมนี่คือแบบกระเจิงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการ call เกมสุดโหดด้วยนะวันนี้กับไอลมไอโง่กาอุ้ย
แบบกระเจิงเลยอ่ะ
กระเจิง
เปล่าแล้ว
ป่าเรา <laughs> เจอตี้อะไรวะเนี่ย CM
เรียกว่าเลตี้ แกอะไร
แต่มันพี่มันไม่เอาเวลสองมาด้วยวะเวทขั้นสุด มามามา
Let's go let's go
ไปเพื่อน
โอ้โหลิเตอร์กูยัง เฮ้ยเหี้ยค่ะเอาเรื่องของโลกกูเนี่ยเอ้า โอ้โหชัดเจน โอ้พี่มอนไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดผิดอ๋อลิกเตอร์ลิกเตอร์
ไอ้เหี้ยจัดมาแล้วไม่เอาของฝากด้วย
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเคลียร์เออไปรอตรงแดงเลย
ไม่ได้พี่มอนไม่เอาของฝาก
ไม่รู้ว่ะ
มันออกไม่ได้เพราะว่ามันไอ้นี่มันปรับใหม่แล้วนะ มันขายของแล้วมันไม่ได้เงินคืนแล้วนะ
โอเคโอเค เวทครับผมเวทเลยเวทเลย
ใช่เหรอ เออ
ไอ้ก้าไปป่วนบัวกูปะ เสร็จหนึ่งวันน่ะ
ไม่
หรือจะเอางัดมาไบโอหรือจะเอางัดไบโอ
ไม่ไม่บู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 แล้วมันสองมา
ได้ได้ได้ไปเลยไปเลย วิ่ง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 บูไม่ทันหมาตัวเล็กก็ได้
ไม่ทัน ฆ่ามันได้ปะ
ที่ผ่านแล้วเอามันพีดอกพลาด เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนไอโอเมนก็ได้นะโอเมนก็ได้นะก้า
ไหวไหมเว้ยกูไม่งัดกูไม่งัดกูรอเดินหนีกูงัดงัดงัด
ได้ได้ สวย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 กูยิงกูยิงกูยิง ตายตายเอ้ยทอนถึงปะ
เวลหายไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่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 งัดงัดสามทีงัดสาม
โอเคโอเค
น่าจะเคลียร์เคลียร์กลางนะไม่ได้แนวกลาง
ได้เพื่อน รอรอกูไม่มีบอลกูไม่มีบอลนะไม่มียิงนะ
มันตกแล้วนะยิมเล่นได้นะ
งัดดิงัดดิเฮ้ยเพื่อนเจน
เฮ้ย ยิงว่ะ ไม่มันไม่โดนหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นนะก้ารอรับกูหน่อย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 
รองัดรอ กูงัดงัดสามทีงัดสามที
เออเออกูต่อได้เพื่อน
รอรอ
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เล่นได้นะเล่นได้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 มาดิมาดิ
เฮ้ย ไม่ได้เพื่อนถอยถอยถอยสัตว์โดนดีแลกถอยกันนะ
เหี้ยเหี้ย มากเลยว่ะ
กูตันบ้าง
มากเลยกิมตัดตัดกิฟตัดกิฟครับเออเซอร์กันเซอร์กันเซอร์ เออเซอร์เต็มจริง
<laughs> ไม่เป็นไรน้องเปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนเน็ต
เชี่ย
กล้ากล้ามารับ
ไอ้ คิมเอากินด้วยน้อง
กล้ากูมีตันนะเพื่อน
เฮ้ยกูรอกูรอกูรอให้กูรอให้บ้าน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 
กูตันกูตันกูตัน
ไอ้คิมน้องดูเลือดกูหน่อยน้องเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกออกงั้นออก
อยู่บนสองมาเอ้ยมามา
เข้าเอลไซด์ดิกล้าเข้าเอลไซด์ดิ
เดินไปใส่เดินไปใส่เดินไปใส่
มันไม่ใส่วะ
ทำมิ่งแดงนะ
ไปแดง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 แอลมันพีติ๊กแดงแล้วไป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  เอาตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนคีบแดงลากออกอะ กูพลังงานหมดแล้วนะเว้ยเพื่อน
เอ ไปฝั่งกูนะเอไปฝั่ง
อืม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 เดี๋ยวเรารีบเอารีบออกหรือไม่ก็งานมาเล่นได้นะไอ้ก้า
นี่แหละนี่แหละ
ออกดีกว่าออกดีกว่า
ไอ้บูต่อได้นะเว้ย
มาดิมาดิมาดิ ทอนไม่ใช่ฟาร์มเสร็จแล้วเหรอบู
ไม่แน่ใจ
ไม่ยังไม่เอาเอ้ยเอาแล้วอ่ะ กูมีอันติแล้วนะเพื่อน เล่นได้เล่นได้เล่นได้งัดงัดทีมูมาก็ได้นะก้า เอ้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
นะ ตีนี่ก่อนตีนี่ก่อนตีนี่ก่อน ไม่ได้นะเว้ย
กูมีอันติอ่ะ ตายตายตาย
มองไม่ได้แบบนั้นนะ
ไอ้ก้าดักตรงนี้ได้นั่นน่ะดีแลกเดินชัวร์เนี่ยนั่นน่ะ
กูทำไม่ได้นอกกูทำไม่ได้นอกกูทำไม่ได้นอก
เออเออ
มันไม่ไหวแล้วทีม
ได้ได้ไม่เดี๋ยวมันเดินกลับมา
แบบชี้กลางนะเพื่อน
กูทำไม่ได้นอกว่ะ
เอาไปเลยไปเลยเฮ้ยไม่เดินกลับมาว่ะ ออกก็ได้เอ้ยนี่ไงนี่ไง เอาโอเมนดีกว่าโอเมนดีกว่าโอเมนดีกว่ามันไม่มีล็อกนะ
เออ นั่นละ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
กูดึงได้กูดึงได้รอเพื่อน
กูรอตาย
เออเออเนี่ยเนี่ยรอตรงรอตรงไอ้ก้าก้าเล่นปะ
รอเพื่อนนะ กูเล่นไม่ได้กูโดนมาก
หมาย
ไม่รู้
ถึงกล้าซี่ ชื่อได้เหมือนกล้าเหมือนกันอีกเฮ้ย โลกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
นี่เราแค่สี่
อ๋อ เฮ้ยรับแอมมันพีหน่อยดิเด็กๆมันล็อกว่าวมันล็อกว่าว
กูมาไม่กูต้องเข้าไป
กูกำลังไป
ชุบแล้ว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 
ใน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้วางโลออกออกออกเลยเลย เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดได้อยู่
ตัวมันโกงกว่าเราช่วย
ทีมเราใช่ไหมมันเก็บ
ไฟมันโหดกว่า
เดิน
แป๊บหนึ่งนะเช็ดแว่นนะ มาดิมาตีเอาซ้ายมามาเข้ามาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ไม่มีว่ะ มันไม่ค่อยเข้าแอลกันว่ะพวกนั้น
ตรงนี้
เฮ้ยชื่อตกใจหมดอะไรวะเนี่ยได้จริงว่า เฮ้ยเราติดแล้วด้วย
เออกูมาบนอยู่ไอ้ก้ามีฟิกงัดไหมมันกิ้งแล้วกิ้งแล้วกิ้งแล้ว
นี่
ไม่เป็นไรตาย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  สวยสวยสวย
ตีบนได้
เฮ้ย โห
มันเกิดมา
เอา
สวยสวยก้า
ไม่รักอ่ะ
ไหวไหวอยู่ก้าไหวอยู่รอรอกูไปนึงรอกูไปนึง
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้สัส
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ปล่อย
มันมีตัวนะ
แล้วไม่ไหวแล้ว โหแม่งตันกูต่อแล้วชิบหายแล้ว
ล่างแน่ตัวล่างแน่แน่
ช้าเลย
โหโดนเชนีซีด้วยว่ะ ตาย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  ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยรับมารับบนช่วยหน่อยได้ปะมีกูมีอันตินะเว้ย
กูกำลังเกิดได้กูกำลังไป
แตกเปล่าวะกล้ากล้ามาดิกล้ากล้า
ตายตายน้องดี
ไม่ได้วะโอเค
แต่ ก็นี้ไปเลย
ต้องมาล่างแน่
กลับแล้วจู้ สวยเพื่อน
ตายโล่งตายโล่งตายโล่งไปกล้าไป เฮ้ยกินเกียร์กลางกูจะไป
ได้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 
ต่อต่อนะ
จึ๊ก
อ้า
จึ๊ก
ไกลจังวะโอ้โห
ไปอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปซ้อนเพื่อน ได้ปะเนี่ย สวยสวยสวยเฮ้ยทอนไปเห็นปะเห็นปะเห็นทอนปะ
เราเห็นแล้ว
เห็นตัวเดียวนะเว้ยกล้าตัวเดียวนะเว้ย สวยเพื่อน
เฮ้ย
ฟิกงัดโหดว่ะน้อง ตาย
เฮ้ยกินผัก ลืมบอกไอ้เหี้ยต้องเป็นยอมเย็น
ฟิกงัดฟุกวะเนี่ยน้อง
โอ้ไม่โป๊แบบเห็นเลยแม่งยิง
สามสี่บาท
มันยิงลงเมื่อกี้เลยเห็น
เออเออเห็นเหมือนกันก็คือสีแดงๆนะ
เออ
เฮ้ยเล่นกลางได้นะเนี่ยตัวเดียวปะ
โอ้ที่
ไม่ได้ว่ะเพื่อนคีปหมด
ลงเล่นกลางโอ้ย
พี่เด็กโลกนะ
ตอนกลางได้
เออเออดีแลกโลไปละ
มันเป็นเดียวได้บอกนะ
พี่ม่อนอย่าโชว์พี่ม่อน
แอลมอนพีตุยไปเนี่ย
ตายแล้ว
โอเม
เรียบร้อย
นอยู่บนนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวดันเวฟกลางเข้าไปแล้วเอาล่างก็ได้นะเพื่อน
เมื่อกี้กูไม่ต้องตีโอ้ย
เออตัวครับเลย
ลืม
ไอ้มาไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้เล่นได้นะเว้ยกล้า
ไม่เล่น
ไม่มีวิญญาณนะ
อืม
ลงไป
กูอันติโดนหมดเลยเมื่อกี้ กล้าดูให้หน่อย
หลังบ้านสามตัวเลย
ได้ได้ได้ดูไว้ดูไว้ เอ้าอันติลั่นไอ้เหี้ย
สี่ตัวเลยอะตรงนี้
อืม
ไม่รู้ว่าโลก
เล่นได้นะกูว่าเล่นได้นะถ้ามันไม่
โป๊ไปก็ได้มั้งมันเล่นป้อมใหญ่
เออ
นั่นแหละกูดี
มึงเอามึงงัดตีมี่มาปะงัดตีมี่ได้นะ
แดกเลยนะ
ถ้ามันถ่ายเข้ามา
กูดีแดกเลย
งัดตีมี่มาก็ได้
เหี้ยเสียโซนมา
ไม่เป็นไรเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
กูต้องรอมันกดก่อนนะน้องแก
อืมอืมอืมเฮ้ยโอเมนเฮ้ยล็อกเป้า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 
มันพัง
ไอคนนี้ลนคนนี้ลนคนนี้ลน กูเคลียร์กลางเดี๋ยวลงไปเล่นล่างต่อ
เออดังไวไปไปเลยมา
อืมอืมอืม
แน่นเลยว่ะ
เห็นใช่
เฮ้ยเดี๋ยวต่อทอนให้
ล่าง ล่างหน้าล่างดีแดกดีแดกกับไวโอ
ทอนจะตุยแล้วทอนจะตุยแล้วทอนจะตุยแล้ว เพื่อนน่าจะเล่นตรงแดงได้นะ
ขึ้นไปลงบูเดี๋ยวว่ะ
เออเออขึ้นไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ยทอนสไลด์แล้วน่ะ ทอนสไลด์แล้วนะเว้ยก้า
เออ
ตุยตุยตุย
สวย กูดูมา
มาเดี๋ยวตีตีไล่ไล่เข้าพุ่มไล่เข้าพุ่ม
ที่ชัว
เราโดนผลักนะ
เออเออไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอาเฮ้ย
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชียดึงพื้นได้
เดี๋ยวกูเคลียร์กลางลงล่าง
เลยตัวนี้
ล่างคือล่างมันแบบว่า safe มัน safe จัดเลยวะ ต้องได้สักทีแหละ
เอ้ไหวเลยมันก็บอกแล้ว ไหวเลย
wave หน้าแตก wave หน้าแตก wave หน้าแตก
เล่นกลางได้เหรอ
เฮ้ยพี่
แอลมอนพีไปแล้วไอ้เหี้ยยังไง
โอ้โห
ได้ปะเนี่ยอุ้ยสวยปะ
เบรก ไวโออยู่ไวโออยู่
ได้ได้ wave กลางเข้าแล้วอ่ะเล่นล่างต่อได้นะ ไวโอเจ็บไวโอเจ็บไวโอเจ็บเฮ้ย
เฮ้ยกู โลแล้วนะเว้ยกูรับไปมอนมาเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
เออ โอ้โห
ลงไป
เฮียกูว่าจะตายนะเมื่อกี้
ลงไป ลงไปลง
อืมแรงจัดเลยว่ะ
ไป
เฮ้ย
กูน่าเสียแล้วแน่
วาร์ปทันปะเนี่ยสวย ไอ้ยกล้าลำได้เนี่ย สวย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  double kill ปะเนี่ยมันไม่น่ามีชุบปะ สวยเฮ้ยมีว่ะ
ชุบ
บัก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 ยิงยิงจิ้วจิ้ว
แต่กูเบรกกูมีได้เล่นไปกูเบรกกูมีได้
สวยสวยได้ปั๊มเรามั้งเนี่ยอย่าบอกนะดีแลกมันจะเดินมาวางโล่
เอาเมนได้ป่ะกู
ไม่มี
ไม่ได้มา
รอบนี้ไม่มีแล้ว
ล่างสอง เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นล่างมาถ้ามากับดันล่างแล้วก็จะเล่นดันเอ้ยมาเรียน
อืม มาโอเคโอเคโอเค
แกเวร
มาได้ปะดากูดันกลางเข้าแล้วเพื่อน กูเปิดแมปไบโอให้แล้ว
เดี๋ยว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 
จะตุยจะตุยโอจะตุยแล้ว
ก็มันติ๊กแล้วไอ้เหี้ยมันกูเหมือนกูจะงัดแม่งติ๊กตลอดเลยวะ
ไม่ทันวะ ระวังทอนอันตินะเว้ย
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
อืม
แค่งัดพองัดแม่งติ๊กตลอดเลยไวโอฟิกแล้วโอ้โหแม่ง ที่ดาวเลย
ทอนมันจะใส่กลางเนี่ยมันใส่กระสุนแล้วเมื่อกี้เจน
กลางหนึ่ง
อยู่ล่างตีตีบัฟฟ้า
กลางกลางสามกลางสาม
อืมอืมอืม
ว่าตีกูไปแล้ว
เฮ้ยมันวางเจเนซิสแบเรียร์แล้ววะ ปักโหไม่ตายเอ้ยแต่มันเสียชุบนะ
ไอ้ป้องกลางแตกอะ
มันเสียบิงกับโบนะเพื่อน
ไปทำรูปร่าง
มีเหรอ
ช่วงนี้ได้กูนะ
อืม
บนสอง
เคลียร์เว็บกลางแล้วเอ้ยกล้า งั้นมาแต่กูเชนดีซีเดี๋ยวกูทิ้งระยะก่อนมันจะเอากู เฮ้ยเฮ้ยเฮียโทษ
ไหวไหมอ่ะ ไหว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 
สวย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  โหแรงจัดเลยว่ะเพื่อน
ทีนี้ผมได้แล้วแบบแต่ผมว่าไหวเลย
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
โอเคแต่มันกล้า
ทอนกดเกิดนะเว้ย
สามสาม
อ่า
ขอโทษครับผมพลาดเอง จากเพื่อนไม่เป็นไร
คี
เล่นยากมากไม่มีฟิกเกอร์ก็เองเอา execute มา
ไปทำเว็บบนปะ
เดี๋ยวอันติต่อกลางให้
นะครับ
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บอุ้ยอันติโดนห้าเลยว่ะ
กูก็ไปโซนไอมอนกัน
อืมอืม
ได้ละ
แย่แล้ว
ตัวเดียวนะเว้ย
โอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยวกูดันเวกู
เอ้ย
เว็บกลางเข้าแล้วนะ
มาโลมาโลมาโล
เว็บกลางเข้าแล้วเพื่อนมีหุบปะ
ตีเหล็ก
เนี่ยเสียโลแล้วไม่ได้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 
ได้ได้
คิมมากลาง
เอ้ยเออไม่ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวกูตอด มีบัฟเหรอ อยากได้อะ
ได้
เอ้า
ล่างได้นะโอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช้มานา
เกียร์ล่างนี้กับพี่เกียร์นะป้อมเลย
คีหมดแล้ว เอวแต่
ไปโอฟิกแล้วไปโอฟิกแล้วนะเว้ย
โอเคเอ้ยคีบกลางเข้านะเว้ยกล้าเรามาเล่นกลางก่อนได้นะ
สี่ครึ่งไปโอฟิกแล้ว
อืมอืมเอ้ยเอาตีมีก็ได้ปะ
ตัวแม่ง
เดี๋ยวกูรอตันให้
เรามาให้มันเปิดก่อน
วิเหล็กโล่ไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เลยเลย
เดี๋ยวกวนตีต่อกลางแล้วเอาคองก็ได้นะ
เปิดเล่นล่าง
ความล่างได้นะ
ปั้ง
ได้รอโดนจับนะ
เว็บกลางตกนะเว้ย
ได้สวยสวยสวย ลงไปลงไปลงไป
เอาคองได้นั่นน่ะ
อยู่ในป้อมสี่ตัวเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ถ้ามากูเบรกแล้วขึ้นเบรกได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูอันติช่วย
ว่ามา
หุบเบรกแล้วเอาคองแล้วนะ หรือไม่ก็งัดตีมี่มาก็ได้นะมันไฟไม่ไหวกับเราหรอก
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ เฮ้ยกูได้นะ
ไม่ทันไม่ทันเดินเดิน กูอันติหมดโดนหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันสไลด์มา
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เออ
ไม่ได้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 เฮ้ยไม่เหลือว่ะ
ที่มันดีวะ
ปั้งโหไม่ตายเฮีย
นิดเดียว
นิดเดียวว่ะ
กูบับก่อนเล่นได้นิดนึง
อืมอืม
กับคอม โป๊ะไป
มัน
คือก่อนทีวี
โปกตีมี่โปกตีมี่ไป
ไปโป๊ไปโป๊ไปเดี๋ยวบางร้องให้บางร้องให้
ได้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 
ได้ยิน
บางทอนมันจะสไลด์ยิงกูอะช่วยด้วยนะรอช่วยด้วย
มาตอนไหนยิงมันเก่งมากเลยงั้นส่วนเลย
ได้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 เฮ้ยระวังมันฟิกล็อกนะ รอคลิปกลางก็ได้นะเล่นกลางก็ได้กล้ากล้ามาตีตรงนี้ใช่ไหมกล้าตัวนี้ใช่ไหม
กลางจะไม่ได้เข้าแล้วเลย
เออ เดี๋ยวกลัวบวน
แต่ว่าเดี๋ยวกูเอากูเทียบเลย
ได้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 
กูต้องล้างเลย
ค่อยๆค่อยๆขายค่อยๆขาย
ออกมาก่อนออกมาก่อนไม่สวยมุมไม่ยิ้มแย่แย่แย่
กูขายอยู่ขายขายหนักขายหนักขายสื่อจะตายหมดเลยโหจะตายหมดเลยเพื่อน คีย์บนเข้านะเออเอาล่างก็ได้ เอาล่างได้ปะ
มีตัวบังก็มีทอน
โอ้
ตัวมันกันบ้านโหดมากเลยแบบมาก
เฮ้ยชิบหายแล้ว
บางเอา
สวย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  จะโดนตีมีตันได้ขาดเสียวเลย
มีป่านี่
ตัวมันกันบ้านโหดมากอะดูดิ
ใช่ใช่
พอแบบแซ่บเลย
โหดจัดแล้วตัวเรามันขึ้นบ้านไม่ค่อยเก่งด้วย
ได้เลย
แต่เราเพื่อนที่บ้านกาด
อ้า
รอ
เดี๋ยว
รอสองบัฟก็ได้น่าจะได้อยู่
สบายดี ไหมพี่
เนี่ยนะรอเอามังกรก็ได้ ไม่ตีเหรอตีเลย
รอร้านไดมอนด์เลย
อืมอืม ได้ได้ได้ เก็บไข่ไปเพื่อนกูเดี๋ยวกูทำเว็บบนก่อน
ทอนอยู่บูได้ทอนอยู่แดงได้อยู่แดงต้องต้มเลย
อืมอืม
ต้องหุบทอนแบบนี้แหละ
หุบรีแลกก็ได้นะ
โอ้ตัวแม่ง เลทจังวะ
รีแลกกับหุบง่ายมันเดินช้า เดี๋ยวกูอันติเข้ากลางอันหนึ่งนะ
ต้องโป๊ก่อนค่อยหุบอะต้องมันใช้สกิลมันเราสกิล
ทอนจะตายทอนจะตายขึ้นบนได้ขึ้นบนได้ขึ้นบนได้ให้มันวางโล่ก็ได้
เฮ้ยรอ
ให้มันวางโล่ถอยโอเคโอเควางโล่แล้ว
กูตีแหลกเฮ้ยมันวางโล่นะเว้ย
เออ
หน้าเลย ถ้าให้วางโล่จริงๆนะหุบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเว็บกลางก็ได้
มันจะฉีกกลางระวังอย่าเดินไปอย่าเดินไปมันฉีกกลาง
เออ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 โอเคโอเคโอเค
วาง
มันเล็งฉีดอยู่มันเล็งฉีดอยู่
รถ
เออมันฉีกกลาง โอเคสวย เล่นบทเลยเราเล่นบทเลย
อืมอืมอืม
ทีมนันตีว่าตีโค้งมันได้
ไม่มีแบบนี้อีกนิดนึงกล้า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 
เมีย ยอง ยองไม่หลบหน้า
เออให้เพื่อนทำกลางหน่อย เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยโอเค
สองไม่ดูสองไม่ดู
ยากว่ะเพื่อน
ขึ้นยากมากเลยเนี่ยตัวนั่งแบบ
อืม ของกูเต็มละ เดี๋ยวกูโป๊กรีแลกให้ ปัง รีแลกปังตายแล้วน่ะ เจ็บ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 
พอก็ยิงเลยก็สวยนะ
ทอนเจ็บอยู่ทอนเจ็บอยู่
เฮ้ยถอเวฟล่างเข้าไอ้กาตี
กล้าเล่นไปเลยคนเดียวได้ปะ
เอ
เฮ้ยได้ป้อมล่างแล้วเนี่ยกล้ายิงอยู่ เกือบได้
อบนไม่ได้แล้วบนไม่ได้
อ๋อ
ออกมาอย่าตายอย่าตาย
เฮ้ยไอ้กล้าตุยว่ะ เฮ้ยสวยสวยหลบสวยไวโอจะตายแล้วนะไวโอจะตายแล้ว
ก็จบไป แล้วล่างให้แตะได้แค่ ทีเดียว
เล่นได้เอ้ยทอนสไลด์มาเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันฟิกล็อกว่าวกล้ามันฟิกล็อกว่าวเพื่อน ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้ตัว
ผมเยอะผมเยอะ
มันวางโล่ไปแล้วมันวางโล่ไปแล้ว
ผมเยอะเยอะดูมาดูมาดูมา
เออเออค่อยๆอยู่ค่อยๆอยู่ค่อยๆ
งานทอนงานทอน
ค่อยๆขายอยู่ ตัวหลังมีใครจะตายปะ
ออกมากองมา ทอนเจ็บแล้ว
ปั้ง จะตายหมดเลยจะตายหมดเลยขึ้นได้นะเว้ยอย่างเงี้ย
ตายเปล่ากูตาย
ได้ปั๊มแล้วหนึ่งปั๊ม
ไม่ไหวแล้วออกมาเลยเหรอ
เต้น
เออเออค่อยๆก็ได้ไม่เป็นไร
จริง
เดี๋ยวกูไม่ออกแข่งแล้วเดี๋ยวออกอันนี้แทนสมุดเวทรู้สึกว่า
คิวที่ฟ้า
damage น้อยกล้ากล้าขอพูดหน่อย รอ buff คองขึ้นอีกก็ได้ ขึ้นยากเกินขอทดสอบ damage ulti หน่อยดิ
มันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้ข้างนอกมันจริงเลย
อืมตัวไปได้ข้างนอกไม่ได้
ในบ้านที่ของสัตว์เชีย
ปั้ง คนละครึ่งหลอดอะได้อยู่นะ
เอาคอนเทนต์มันจบเลย รอสบายเลยตัวแต่ตัว
อืม
เราต้องแบบไม่มีรางนะ25 วิ
โอเคโอเค
รางสาม
มังกร50 วิ
จะเล่นกลางก่อนได้แป๊บหนึ่งปะเดี๋ยวจะ ulti ให้เล่น อุ้ยโดนดีแลกว่ะเพื่อน
อ๋อ ยิงโตเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอสองบัฟก็ได้นะ
ไม่ต้องล็อกเลยก็ได้ ที่มันสั่งเรื่อง
กูเล่นไอ้ยิงมันตีกี่วิอะเล่นมันตีแล้วเล่นกลางละ
ไอรอ buff ก็ได้นะแต่ว่าเล่นกลางได้แป๊บหนึ่งอะ
มันตีกับตีโดนตรงกลางอะ
ได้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  มันกล้ากล้ามารอยิงกลางสักนัดสองนัดได้ปะ ไอ้กล้ามีหุบไหมรอหุบข้างหลังนะ
มีถ้ามันตีแล้วถ้ามัน
อ่ะกูอันติแล้ว
62 62
เฮ้ยมันวางเสียโล่เลยเสียโล่แต่ปั๊มแตกสวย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 
2ข้างหลัง
เอ๊ะ
เรารอสอง buff มาแล้วก็สามทางได้นะก้า ถอยก่อนดีกว่า ตีเลยตีเลยตีได้ตีได้ อยากได้บูอ่ะ อันติไว
มีบวนหรือเปล่า
กำลังไปเอา
รอรอ
มึงว่าตัดเลือดกูได้ใช้ปะ
ก็
ต้องใช้ก็ได้นะหรือว่า
ไม่ได้ไม่ใช้เราก็แรงๆเอาไว้
ค่า damage ไปเลยก็ได้
เออเออ
แต่นี่ดูเริ่มไม่ขึ้นอยู่แล้วโดน ดูก็ตายแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวกูเอาอีวิลซีเคทแล้วกัน ทับกันสองชิ้นนี้แรงบ่
แรงกว่าแรงกว่า
ได้ได้ได้
คำนวณแล้วแรงกว่า
สวยเพื่อนอันติทีนี้บึ้มเลย
เขียน
เอ้ยดูพุ่งหลังป้อมกลางได้ปะ ไม่มีคนนะ ปัง
ออกมา
โอ้
มาละ
ทีเดียวดีแหละกระตายเลยก็
เนี่ยแหละทีนี้แหละถ้าเว็บบนมากูสบายแล้วมึง
โอเคโอเคมุมกูเหมือนกันมุมกูเหมือนกันเดี๋ยวกูยิงอันติอ่ะทีเดียวอ่ะ
ไป
กระจุย
เขียนมากครับน้อง
ยังเป็นยังเรียน เขา
เรียนตำแหน่งยังไงเนี่ย
น่ะคีบมาแล้วคีบมาแล้วกูตอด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  กูเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมดอุ้ยสวยว่ะ
เยี่ยมันล้างโลกนี้กูตีป้อมปีอ่ะ
มาดิมาดิ
บัง สวยมากเพื่อน
ล้าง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 ลำลำลำ
พังแล้วพังแล้ว เฮ้ยทอนทอนทอนแล้วเนี่ย ตายตายตุยตุยสวย วู้ฮู้วิ่งวนหนึ่งที
เหี้ยล้างหัดลำ
เชียร์กันบ้านโหดสัตว์
รู้ว่าแข่ง เชี่ยตัวไม่พอ แหลกไวโอโอ้โห นี่แหละก็กันได้สองเลนแล้วมีไวโออีกโอ้โหมีทอนอีกโอ้โห
เกิน โอเมนมาค้ำเงี้ย
การจีคนละที
ไอคิมมันร่าย
ลงได้ปะทีนี้ลงได้ปะ
โห damage 52%
ลงได้ปะ ลงได้หรอมั้งได้ไปรับเดิม
ได้ได้นี่ก็เป็นการ call เกมนะครับเวลาแบบเจอแบบว่าทีมที่แบบว่ากันบ้านโหดๆนะครับเวลาเราจะเวทอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ทำ damage ไป52%นะครับตัวเราก็โยน ulti ก็คือทิ้งโซนได้หมดเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเจอกัน